Top of the World ในวันนี้นะครับ ชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ในต่างประเทศด้วยกัน เที่ยวธรรมชาติที่อเมริกา ในอุทยานแห่งชาติโยเซมิติ และความสวยงามของภูเขาหินแกรนิตที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร เที่ยวเมืองมอนเทเรย์และท่องไปบนถนนที่สวยที่สุดสายหนึ่งของโลก ติดตามกันจนจบรายการนะครับ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ Top of the World เผลอแป๊บเดียวเนี่ยเรามาถึงต้นเดือนธันวาคมละเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เราก็กำลังจะส่งท้ายปีเก่ากันไปด้วยกัน ปีนี้เป็นเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับ อยู่กับคุณเทเกิงสมทรัพย์ครับ คุณเทเกิงครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับแน่นอนว่าพอเป็นเดือนสุดท้ายเนี่ยผมก็ต้องถือโอกาสโฆษณานิดนึงก่อน <laughs> ว่าเรายังมีนัดหมายกันนะครับที่จะไปร่วมกันนับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่เข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยกันที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาชมพลุสวยๆนะครับ เพราะปีนี้เนี่ยทางไอคอนสยามการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แล้วก็โรงแรมต่างๆที่อยู่ริมเจ้าพระยาเนี่ยก็ยังคงจุดพลุเฉลิมฉลองปีใหม่เป็นไฮไลท์เหมือนทุกๆปีนะพี่ตะเกิง
ครับ
เพราะว่าต้องยอมรับเลยว่าริมเจ้าพระยาของเราตรงบริเวณคุ้งน้ำตรงบริเวณนี้เนี่ยเป็นจุดที่เป็นแลนด์มาร์คของโลกเลยในการนับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่
ครับคือปกติเนี่ยนะฮะเวลาที่มีการจัดงานแบบนั้นเนี่ย
นะครับ ครับ
หลายคนก็อยากมา แต่ปัญหาก็คือว่าจองตั๋วไม่ได้
ครับ
เพราะว่าดินเนอร์ทีเนี่ยนะฮะแต่ละโรงแรมเขาก็
โห ชาร์จเป็นหมื่น
เออ
คือไม่ต้องมีโควิดอย่างนี้ก็ยังเป็นหมื่นนะครับคือตอนนี้เนี่ยเราของเราเนี่ยเราไปมีงานปาร์ตี้นับถอยหลังเนี่ยตรงศาลาไทยที่เรียกว่าศาลาทิพย์อยู่ที่แชงกรีล่าเป็นเป็นมุมศาลาที่เขายื่นเข้าไปในน้ำเจ้าพระยา
ครับ ครับ ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อความคุ้มค่านะฮะแทนที่ทุกท่านเนี่ยจะไปจ่ายเงินแค่ดินเนอร์มื้อเดียว
นะครับ ดินเนอร์เป็นหมื่นเออ
เราก็ไปนอนสักสองคืน
สามวันสองคืน
นะฮะ แล้วก็มีเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ไปทำบุญด้วย คือพอรวมแล้วเนี่ยมันคุ้มค่าแล้วก็สบายๆไม่ต้องไปเร่งรีบนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็นอนพักได้ใช้ Facility ของโรงแรมแชงกรีล่าแล้วก็
ครับ
ทานอาหาร
ครับ
กับเพื่อนหรือว่ากับครอบครัวคนรู้ใจที่นั่นนะฮะ
ครับ ครับ
อันนี้เรียนเชิญ
คือในภาวะอย่างนี้บางคนก็อาจจะแบบเออยังไม่อยากนั่งเครื่องบินไปไกลๆยังไม่อยากนั่งรถไปไกลๆ
อืม
มาเที่ยวสบายๆสปอยตัวเองอยู่ที่กรุงเทพดีกว่า
ครับ
นะครับแล้วก็ดูพลุสวยๆด้วยนะครับเราก็จะมีกิจกรรมของเราสนุกสนานริมแม่น้ำเจ้าพระยามีอาหารให้ รับประทานคับคั่งมีบาร์บีคิวมีอาหารให้ร่วมรับประทานแล้วเราจะบอกว่าจะเป็นจุดที่เวลาพลุเขายิงขึ้นไปเราอยู่ที่แชงกรีล่าเนี่ยมันอยู่เยื้องๆไอคอนสยามใช่ไหม
ครับ เราอยู่ center ของการมองเห็นพลุทั้งสองซีก
อ่า ครับ
ที่กั้นด้วยสะพานสาทร
ใช่ครับเพราะซีกหนึ่งก็คือเอเชียติกซีกหนึ่งก็คือตัวไอคอนสยามแล้วตัวโรงแรมเองเขาก็จุดพลุด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอนับถอยหลังเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นปีเสือเนี่ย
ครับ
เราเงยหน้าขึ้นไปบนฟ้าก็จะเห็นพลุขึ้นมาเต็มฟากฟ้าไปหมดนะครับก็เชิญชวนนะครับสามวันสองคืนวันที่สามสิบเอ็ดซึ่งตรงกับวันศุกร์ปีนี้นะครับสามสิบเอ็ด
<laughs>
ธันวาคมแล้วก็วันที่หนึ่งมกราคมสองมกราคมนะครับเราไปเที่ยวกันนะครับที่นี่ในทริปนี้ก็จะรวมตั้งแต่อาหารเย็นวันแรกก็เป็นกาล่าดินเนอร์รับประทานอาหารเย็นกันแล้วก็นับถอยหลังสู่ปีใหม่มีจับฉลากมีรางวัลมากมาย เช้าวันรุ่งขึ้นให้คุณผู้ชมบางท่านตื่นสายๆได้นะครับสามารถที่จะ
ครับ
ออกเดินทางไปกับเราตอน สิบโมงเช้านั่งเรือเที่ยวชมความสวยงามของ สายน้ำเจ้าพระยาไปไหว้พระทำบุญที่วัดกัลยาณมิตรที่วัดอรุณราชวรารามนะครับตาม ชื่อที่เป็นสิริมงคลคืออรุณแรกของปีใหม่
ครับ
เราก็ไปทำบุญกันที่วัดอรุณนะครับจากนั้นเนี่ยก็นั่งเรือฟังเรื่องราวประวัติศาสตร์ของเส้นทางสายเจ้าพระยาซึ่งบรรยายโดยอาจารย์นุดี
อืม
หลายท่านเคยเที่ยวกรุงเทพกับเราหรือเคยเที่ยวกับ Around the World ไปที่ต่างๆแล้วก็มีนักประวัติศาสตร์ที่เล่าเรื่องราวสนุกๆให้คุณผู้ชมได้ฟังได้นะครับระหว่างที่ นั่งเรือไปแล้วก็รับประทานอาหารกลางวันกันในเรือ กลับมาพักผ่อนกันต่อตอนบ่ายๆเย็นๆที่แชงกรีล่ามื้อเย็นเรารับประทานอาหารเย็นกันอีกนะครับวันรุ่งขึ้นวันที่สอง
ครับ
มกราคมเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถที่จะพักผ่อนตามอัธยาศัยว่ายน้ำในสระหรือเข้า ใช้ Facility ต่างๆของแชงกรีล่าจะเช็คเอาท์กี่โมงก็ได้ หรือเราขอเวลาเช็คเอาท์ไว้ไม่เกินสี่โมงเย็น
อืม
แต่ว่าเรารวมอาหารกลางวันแบบบุฟเฟ่ให้
ครับ
ที่บริเวณร้านอาหาร Next to ที่ Shangri-La Hotel ด้วยนะครับอันนี้ก็เรียนเชิญคุณผู้ชมนะครับว่า รีบจองเข้ามานะครับเหลือเวลาอีกแค่ไม่ถึงเดือนแล้วนะครับที่จะ
หนึ่ง <laughs> เกือบเดือน
เกือบเกือบจะเดือนนี่แหละครับรีบจองเข้ามานะครับแล้วไปเที่ยวกันนับถอยหลังด้วยกันตอนนี้ยังนึกไม่ออกว่าจะไปเที่ยวไหนดีหรือยังวันๆยังไม่อยากไปเที่ยวไหนก็อยู่กรุงเทพเที่ยวกับเราที่กรุงเทพมหานคร
คำถามใหญ่เวลานี้คือว่าควรกังวลเรื่องโอไมครอนไหม
ทีนี้ผมก็เลยคิดว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องโอไมครอน
อืม
นะครับโอไมครอนนะครับไม่ใช่โอ my god นะครับ
โอ้ my god
นะครับคือโอไมครอนเนี่ยเอาระดับก่อนมารู้จักกับมันก่อน
ควรกังวลไหมสำหรับคนที่จะมาเที่ยวเขาดาวเนี่ย
คือตอนนี้เนี่ยขอให้หนึ่งเรายกกาดสูงๆสวมหน้ากากรักษาระยะห่างแล้วก็ทุกคนที่มาเที่ยวกับเราเนี่ยหนึ่งเราก็ ดูว่าหนึ่งฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วนะ
ก็คือไม่ว่าจะเป็นเดลต้าหรืออะไรก็ตามหรือโอไมครอนก็ตามเนี่ยวิธีปฏิบัติตัวก็คือเหมือนเดิม
เหมือนเดิมแหละเราต้องรักษาต้องรักษามาตรการการ์ดจะตกนะครับแล้วเราก็
<laughs> ฮะ
รับประทานอาหารแล้วก็จัดงานกิจกรรมกันเนี่ยด้วยความปลอดภัยนะครับมาไหนพูดถึงโอไมครอนแล้วก็เลยอยากจะ มาทำความรู้จักกับไอ้โอไมครอนตัวนี้กันนะครับคือตัวโอไมครอนตัวนี้เนี่ยมันค้นพบครั้งแรกเนี่ยที่ จังหวัดจังหวัดหนึ่งในเซาท์แอฟริกานะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องต้องยกย่องแล้วก็ชมเชยบุคลากรทางการแพทย์ของเซาท์แอฟริกาที่ เจอตัวนี้แล้วสิ่งแรกที่เขาทำเนี่ยคือเขารายงาน report ไปที่ ดับเบิลยู เอช โอ ให้ทั่วโลกได้รู้มันสิ่งที่มันต่างกับตัวอื่นตรงที่ว่า ทั่วโลกเนี่ยตื่นตัวค่อนข้างเร็วแล้วก็รีบทุกคนรีบยกการ์ดกันขึ้นมาสูงประเทศไทยรีบปิดไม่ให้ประเทศที่กลุ่มแปดประเทศในแอฟริกาซึ่งมีการระบาดเนี่ยเดินทางเข้าประเทศไทยนะครับซึ่ง
อืม
ลักษณะพิเศษของมันของไอตัวโอไมครอนเนี่ยมันมีวิวัฒนาการที่มีความกลายพันธุ์ที่โปรตีนในส่วนที่เป็นหนาม คือโปรตีนส่วนที่เป็นหนามของโอไมครอนเนี่ยมันจะทำงานพี่เกิงเคยเดินเข้าไปดงหญ้าเจ้าชู้ใช่ไหม
ฮะ
เราหญ้าเจ้าชู้มันจะติดมาตามเสื้อผ้าเรา
ใช่
เพราะหญ้าเจ้าชู้เนี่ยมันจะมีขนเป็นหนามเล็กๆเนี่ยนึกถึงเชื้อโรคโควิดเนี่ยเป็นเหมือนหญ้าเจ้าชู้นั่นแหละไอ้ตรงส่วนหนามที่มันเกี่ยวติดเรา
ผมไม่ได้นึกถึงย่าเจ้าชู้เลย
นึกถึงอะไรอ่ะ
ปลิง
ไม่ใช่ไอ้เนี่ย
เดินลุยแล้วปลิงเกาะเต็มขาเลย
มันเหมือนหญ้าเจ้าชู้จริงๆเพราะมันเป็นหนามไง
<laughs> เออ
แล้วหนามเนี่ยมันจะใช้ในการเกาะเกี่ยวกับเซลล์ในร่างกายของเรา
อืม
ทีนี้เดิมเนี่ยภูมิคุ้มกันเราเนี่ยก็จะไปสู้กับไอ้หนามตัวนั้นนะครับแต่ว่าพอมันสู้กันเนี่ยตอนนี้ วิวัฒนาการของไอ้เชื้อโรคตัวนี้ที่มันกลายพันธุ์มันไปเปลี่ยนแปลงลักษณะของหนามเนี่ยถึงสามสิบกว่าตำแหน่งนะครับซึ่งมันทำให้หน้าตามันเปลี่ยนไปนี่เวลาตั้งชื่อเนี่ยตอนนี้เขาไม่ตั้งชื่อตามประเทศละถ้าสมัยก่อนเขาอาจจะบอกว่าเป็นโควิดสายพันธุ์แอฟริกาใต้แต่คราวนี้เขาไม่ตั้งชื่อตามประเทศเขาใช้
ครับ เขาไม่ตั้งแล้วเพราะว่าเขาเกรงว่าเดี๋ยวจะมีการ
เหยียด
บูลลี่กันเกิดขึ้น
สัญชาติเขาก็เลยตั้งชื่อตามอักษรกรีกที่อักษรกรีกมันก็จะไล่มาเลยตั้งแต่อัลฟาเบต้าแกมมาเดลต้าอะไรเงี้ยซึ่งทุกชื่อเนี่ยมันถูกใช้มาหมดแล้วจนกระทั่งมาถึงตัวแลมด้าก็ใช้แล้ว
<laughs> อ่า
มิวก็ใช้แล้วชื่อถัดไปจริงๆมันต้องเป็นนิวแต่ว่าเผอิญไอ้ตัวนิวเนี่ยถ้าใช้คำว่านิวมันไปพ้องเสียงเนี่ยสมมุติจะบอกว่าเอ่อ นิวโควิด
อืม
ถ้ามันมีกลายพันธุ์ตัวใหม่มาไอ้ตัวนี้มันก็ new อยู่วันยังค่ำมันก็มันก็ทำให้คนสับสนว่าไอ้ไอ้ตัวไหนมันตัวใหม่วะ
<laughs>
<laughs> ใช่ไหมเขาก็เลยบอกว่าองค์การอนามัยโลกบอกข้ามชื่อ new ไปนี่พอถัดจาก new เนี่ยก็คือชื่อไซทีนี้ตัวไซเนี่ยเขาบอกว่าทั้งคนจีนแล้วก็คนยุโรปจำนวนหนึ่งเนี่ยมี last name หรือมีนามสกุลว่าไซเนี่ยเยอะพอมันเยอะเดี๋ยวก็จะสับสนจะกลายเป็นนามสกุลเขาอีกนะครับก็เลยไปที่ตัวอักษรกรีกตัวถัดไปก็คือโอไมครอนเพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวนี้เขาก็เลยตั้งชื่ออย่างเป็นทางการโดยองค์การอนามัยโลกว่าโอไมครอน
สี ฮะ
ถ้าไล่ตามตัวอักษรเนี่ยนะครับถ้ามันพัฒนาการไปอีกนะภาษากรีกมันจะ ถัดไปมันจะเป็นชื่อพาย พายเหมือนที่เราสะกดตอนเรียนคณิตศาสตร์ตัวพาย
อืม
พายเวลาคำนวณเนี่ยนะครับ
พายสับปะรดพายแอปเปิ้ล
ไม่ใช่พายสับปะรด พายเหมือนเราเรียนตอนเด็กๆการคำนวณวงกลมไงสองพาย r กำลังสองอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า
ทีนี้ลักษณะ พิเศษของโอไมครอนตอนนี้เนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยหนึ่งก็เนื่องจากมันพัฒนาหนามพอมันพัฒนาหนามเนี่ยเชื่อว่ามันจะแพร่พันธุ์ได้เร็วและเร็วกว่าเดลต้าเนื่องจากว่ามันพัฒนาหนามหนามก็อย่างที่บอกมันก็จะเกาะไปตามเซลล์เราเนี่ยง่ายขึ้น
ครับ
แต่ว่าอันดับที่สองเนี่ยว่าความรุนแรงของเชื้อเนี่ยก็เหมือนกันว่า มันยังใหม่มากยังไม่มีการพิสูจน์ค้นคว้าวิจัยอย่างเชิงลึกเขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องของการแพร่พันธุ์เร็วจริงหรือเปล่าแล้วรุนแรงหรือเปล่าเนี่ยต้องใช้เวลาอีกประมาณสองสัปดาห์ถึงจะรู้คือตามสถิติของแอฟริกาใต้ซึ่งมีคนติดแล้วเนี่ยจำนวนมากและคนจำนวนมากที่ติดในแอฟริกาใต้เนี่ยมันเป็นภูมิภาคที่คนยังฉีดวัคซีนกันน้อยคนที่ติดคือคนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเลยเขาบอกว่าอาการเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างน้อยถึงปานกลางก็คืออาการไม่มากเขาบอกหลายคนเนี่ยเป็นเองหายเองคือไม่ใช่หลายคนจะต้องบอกว่า ตั้งแต่ค้นพบจนกระทั่งถึงปัจจุบันเวลาที่เราบันทึกเทปกันอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับยังไม่พบว่ามีผู้เสียชีวิตหรือป่วยหนักถึงขั้นต้องเข้า ไอ ซี ยู แม้แต่คนเดียวเพราะฉะนั้นในข้อมูลเบื้องต้นก่อนที่จะมีการวิจัย เพิ่มเติมไปกว่านี้เนี่ยข้อมูลณปัจจุบันเนี่ยโอไมครอนเนี่ยอาการไม่หนักปานกลางถึงน้อยนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีความเชื่อในประเทศในกลุ่มแอฟริกาใต้ทางการแพทย์ทางนั้นนะเขาเชื่อว่าโอไมครอนจริงแล้วเนี่ยมันแพร่ไปทั่วแล้วแหละมันไม่ได้อยู่แค่ไม่กี่คนในยุโรปบางประเทศเนี่ย เจอโดยไม่ทราบสาเหตุและไม่เกี่ยวข้องกับเดินทางไปแอฟริกาใต้แล้วก็ที่สำคัญสิ่งที่เป็นตัวปัจจัยที่ต่างกันเลยระหว่างตัวอื่นๆของโควิดก็คือคนเป็นจะไม่สูญเสียการได้รู้รสกับการได้กลิ่น
ปัญหาคือพอติดโอไมครอนแล้วเนี่ยมีโอกาสติดเดลต้าไหม
ผมไม่ได้มีโอกาสยกหูโทรศัพท์คุยกับคุณหมอท่านหนึ่งนะครับแล้วก็ปรึกษาว่ามันเป็นอย่างนี้เป็นไปได้ไหม คุณหมอบอกใช่เลยเพราะว่าถ้าเกิดคนที่เป็น ติดเชื้อโควิดไปแล้วสายพันธุ์อะไรก็ตามโอไมครอนเนี่ยหรือตัวไหนก็ตามเนี่ย พอติดไปแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติเสมือนกับว่าได้ฉีดวัคซีนเข็มแรกฟรีไปแล้ว เพราะฉะนั้นกลับมาที่คำถามพี่ตะเกิงก็คือว่า มีโอกาสติดเดลต้าไหมมีแต่น้อย เพราะมันเหมือนพี่ตะเกิงฉีดวัคซีนไปแล้วพี่ตะเกิงฉีดวัคซีนแล้วพี่ตะเกิงก็มีโอกาสติดโควิดแต่ว่าน้อยลงแต่อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมว่าโควิดทุกตัวเนี่ย ตัวเชื้อโรคแกนกลางเนี่ยมันเหมือนกัน
อืม
มันต่างกันตรงหนามเรื่อยมันอยู่ได้เพื่อ
หนามนี่เหมือนขาไหม
หนามเหมือนขาหนามเหมือน
คือท่านถ้าถ้าสี่ขานี่วิ่งเร็วที่สุดในโลก
โอ้ย
แต่ถ้าขาเยอะช้าที่สุดในโลก
เยอะมากอยู่แล้วล่ะมันมัน
ถ้าขาเยอะช้าที่สุดในโลกเหมือนตะขาบ
ไม่แต่แต่มันไม่ได้วิ่งมันมันเคลื่อนไหวด้วยการเกาะแต่ที่ผมจะบอกว่ามันอาจจะเป็นข่าวดีอันนี้ต้องบอกมันอาจจะอาจจะเป็นข่าวดีนะครับ
อาจจะอาจจะเป็นความหวังสูงสุด
ถ้าโอไมครอนมันเผอิญว่ามันหนึ่งอาการน้อยมาก
อืม
คือตอนนี้จากสถิติเนี่ยไม่เป็นไข้ด้วยนะครับแล้วถ้าเป็นไข้เนี่ยก็จะเป็นไข้น้อย ไข้ค่อนข้างต่ำไม่สูญเสียการรับรู้กลิ่นรสไม่ไปทำลายปอดเป็นเองหายเอง
อืม
สี่ห้า วันหาย
อันนี้คือวัคซีนธรรมชาติ
เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันเท่ากับอยู่ดีๆเนี่ยธรรมชาติหรือโลกเนี่ยผลิตวัคซีนชนิดพิเศษโอไมครอนเนี่ยให้กับเราตอนนี้เรามีปัญหาในเรื่องการกระจายวัคซีนไปไม่ทั่วถึงทั่วโลกเนี่ยฉับพลันทันใดเนี่ยกลายเป็นว่าคนที่ติดเหมือนได้รับวัคซีนเข็มหนึ่งโดยอัตโนมัติ
คือพวกที่แอนตี้วัคซีนฉีดเนี่ยพวกพวกกลัวแจ็คเนี่ย
อ่า
จะก็ติดโอไมครอนไปคนที่เป็นพวกกลุ่มเสี่ยงเนี่ย มีอาการสาหัสไหมยังไม่มีสถิติ
ณปัจจุบันยังไม่มีณปัจจุบันสถิติมีแล้วก็คือณปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีแม้แต่คนเดียวที่อาการหนัก
คือพูดง่ายๆว่าต่อให้เป็นกลุ่มเสี่ยง
ยังไม่มี แม้แต่คนเดียวที่ตายแต่ เนื่องจากว่ามันเป็นของใหม่
ยัง เออ
เพราะสถิติตอนนี้มันยังมีน้อยอยู่ทีนี้ถัดมาข้อดีอีกอันหนึ่งพี่จะเกิงข้อดีที่บอกว่ามันเหมือนกับวัคซีนธรรมชาติเนี่ยข้อดีอีกอันหนึ่งคือ ด้วยความที่มันแพร่พันธุ์เร็วไงมันจ้ำจากผมไปเกาะเซลล์พี่จะเกิงเร็วมันจ้ำไปไปถึงตากล้องไปถึงคนอื่นเร็วเนี่ยตอนนี้เดลต้ามันเป็น โควิดชนิดที่เรียกได้ว่าเป็นตัว
ครองโลก
ครองโลกแต่ถ้าสมมุติว่าไอ้โอไมครอนเนี่ยมันเป็นตัวที่แพร่พันธุ์เร็วขยายพันธุ์เร็วเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นตัวครองโลกมันอาจจะกลายเป็นตัวที่เกิดขึ้นมาเพื่อมายึดพื้นที่เดลต้าแล้วเดลต้าค่อยๆน้อยลงแล้วมันกลายเป็น โควิดที่ไม่อันตรายเพราะโควิดที่ติดแล้วก็หายง่าย
Friendly โควิด
เป็น friendly โควิดแล้วแถมยังเป็นวัคซีนธรรมชาติอีกอันนี้แบบถือได้ว่าเป็นการวิเคราะห์แบบมองโลกในแง่ดีสุดๆนะครับแล้วก็ต้องเรียนว่า
อ่า
สิ่งที่เราคุยกันเนี่ย based on ข้อมูลที่มีอยู่ในสถานการณ์ปัจจุบันณวันอัดเทปเนี่ย
คือเวลาเรา
ซึ่งน้อย
เนี่ยเวลาเราเจอเดลต้าเราก็ต้องใช้ว่าเราต้องอยู่กับเขาให้ได้
เวลา ฮะ
แต่ถ้าไอ้ไมครอนมาเนี่ยไมครอนบอกว่าเราจะมาอยู่กับคุณละ
เราจะอยู่กันได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ต้องบอกว่าเราก็สู้กับเชื้อโรคเชื้อโรคมันก็สู้กับเรานะครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะ เมื่อคุณไม่สามารถที่จะทำลายมันได้ เราก็จอยเดมคืออยู่ด้วยกันซะ
นะครับ
ทั้งสองฝ่ายอ่าด้วยความสงบสุข
ก็ไม่แน่นะนะครับแต่ว่าอย่าให้โควิดเนี่ยมันเป็นอุปสรรคกับการใช้ชีวิตของเราเรายังใช้ชีวิตตามแบบปกติใหม่แล้วก็ยังคงสดใสอยู่ในโลกใบนี้อยู่ได้นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาคุยกันต่อเรื่องการท่องเที่ยวเพราะว่ารายการ
ครับ
Top of the World เป็นรายการท่องเที่ยวเพียงแต่ว่าโอไมครอนมันมากระทบเรื่องการท่องเที่ยวก็เลยพูดถึงสักเบรกหนึ่งเต็มๆเลยพักสักครู่ครับ
ครับ
ด้วยความที่โยเซมิติเนี่ยเป็นภูเขาซึ่งเป็นหินแกรนิตสีขาว เวลาไปเที่ยวที่ดีที่สุดเนี่ย แนะนำคุณผู้ชมต้องไปเที่ยวในคืนพระจันทร์เต็มดวง แสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาภูเขาหินทั้งหลายแหล่ในโยเซมิติเนี่ย glow in the dark
อืม
คือสะท้อนแสงขึ้นมา
เรืองรองสะท้อนแสง
กลายเป็นสีขาวสวยงามมากนะครับ
และมีหมาป่ามาหอนและกลาย
ไม่มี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 
กลายร่างเป็น werewolf
แต่สิ่งที่น่ากลัวตอนกลางคืนที่โยเซมิติคือหมี ไม่มีหมามีหมี <laughs> นะครับ Around the World คัดสรรผลไม้นำเข้าเกรดพรีเมียม จากแหล่งผลิตที่ดีที่สุดในโลก Apple Envy จากนิวซีแลนด์ องุ่นเขียวไร้เมล็ดนำเข้าจากแคลิฟอร์เนีย ส้มฮันนี่เมอร์คอตจากออสเตรเลีย เพิ่งมาถึงสดๆ ลูกพลับส่งตรง บินมาจากฟุกุโอกะ มีจำกัดเฉพาะช่วงเวลานี้เท่านั้น เมื่อเรายังไม่พร้อมออกไปเที่ยวต่างประเทศ เราจึงหาของดีจากมุมต่างๆของโลกมานำเสนอ สนใจสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์
Around the World ไม่สามารถพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนได้ จึงจำเป็นจะต้องหารายได้ โดยการนำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand dot com
ครับกลับมาต่อกันนะครับไหนๆพูดถึงโอไมครอนเบรกที่แล้วแล้วนะก็คือจะบอกว่าในบรรดาประเทศทั้งหลายแหล่เนี่ย
อืม
ที่ประกาศทุกประเทศแหละตอนนี้ประกาศสกัดไม่ให้คนที่มาจากแอฟริกาแล้วก็หลายประเทศแปด แปดประเทศในแอฟริกาที่มีเชื้อโอไมครอนเนี่ยเข้าประเทศแต่ว่าอเมริกาเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยประธานาธิบดีโจไบเดนออกมาบอกเลยว่าให้คนเนี่ยเรียนรู้ แต่อย่าตื่นตระหนก อเมริกาจะไม่มีนโยบายเรื่องล็อกดาวน์อีกแล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นประเทศแรกเลยที่ออกมาประกาศว่าจะอยู่กับโอไมครอนให้ได้
คือถ้าหากว่าเขาประเมินว่าถ้ามันไม่รุนแรงเหมือนเดลต้านะ
ครับ
มันก็ไม่มีเหตุผลที่จะไปล็อกดาวน์และถ้าหากว่าการใช้ไอเนี่ย
หน้ากาก
หน้ากากถึงแม้ว่าวัคซีนจะยังไม่มีผลออกมาใช่ไหมรออยู่อาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยนะฮะแต่ถ้าหากว่าความรุนแรงมันมันยังน้อยอยู่
ครับ ครับ ครับ
นะฮะก็ ถ้าล็อกดาวน์เนี่ยมันกระทบชีวิตคนเยอะ
ใช่แล้วแล้วมันก็เลยเป็นสาเหตุผมก็นึกเล่นๆนะเอองั้นถ้าจะไปเที่ยวอเมริกาเนี่ยจะไปเที่ยวที่ไหน ผมก็นึกถึงถ้าไปเที่ยวอเมริกาเพราะตอนนี้อเมริกาดูเหมือนจะเป็นหนึ่งในประเทศที่ถ้าคุณมีวีซ่า
อืม
อยู่แล้วนะครับ ถ้ายังไม่มีวีซ่านี่จองคิววีซ่านานมาก แต่ถ้าคุณมีวีซ่าอยู่แล้วเนี่ยจะไปเที่ยวอเมริกา เป็นหนึ่งในประเทศที่เข้าค่อนข้างง่ายนะคะอันนี้นะครับ เราก็มองว่าถ้าผมจะไปเที่ยวอเมริกาเนี่ยผมวางแผนไว้คร่าวๆนะ ผมอยากไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติ
ครับ
คือนอนพักในเมืองแออัดแออัดตอนนี้มันไม่ปลอดภัยที่อเมริกา คนก็ไม่ค่อยใส่หน้ากาก เราเป็นคนเอเชียเขาอาจจะไม่ค่อยชอบหน้าขี้หน้าเราเท่าไหร่ ก็อยากจะไปเที่ยวชมธรรมชาติถ้าใจผมนะ ถ้าผมจัดไปนะผมก็อยากจะไปหนึ่ง พาคุณผู้ชมไปชิมไวน์นอนพักผ่อนสบายๆที่ นาปาวาเล่นะครับ
อืม
เพราะว่านาปาวาเล่มันมีไวน์ดังๆระดับโลกนะครับ อยู่หลายยี่ห้อเลย ยี่ห้อที่คุณผู้ชมรู้จักแน่ๆเนี่ยคือ Opus One Opus One นี่มันขึ้นชื่อว่าไวน์ที่แพงที่สุดในโลกเลยมั้งตอนนี้นะครับ
ครับ
ถัดมาก็คือ Robert Mondavi นะครับ ก็จะเป็นสองยี่ห้อดังๆที่อยู่ที่นั่น ถ้าเราจัดไปเนี่ยต้องพาคุณผู้ชมไปชิมไวน์สองยี่ห้อนี้ที่ นาปาวาเล่แล้วก็ต้องพาคุณไปถึงนาปาวาเล่เลยขึ้นเหนือไปนิดนึงก็จะพาไปเที่ยว ชม ภูเขาทะเลสาบสีเขียวมรกตที่ Lake Tahoe
อืม
Lake Tahoe ถ้าไปในฤดูประมาณเดือนเมษา มันยังมีหิมะอยู่ เพราะ Lake Tahoe เป็นบริเวณที่เคยเป็นเจ้าภาพในการแข่งขัน โอลิมปิกฤดูหนาว มันก็จะมีหิมะมีลานสกีให้เที่ยวเล่น เมษาก็ยังมีหิมะอยู่นะครับ
ครับ
ถัดจาก Lake Tahoe ที่ถัดไปที่ผมอยากจะพาไปก็คือ อุทยานแห่งชาติโยเซเมติ พี่ตะเกินผมว่านะ อุทยานแห่งชาติโยเซเมติเนี่ยเป็นอุทยานแห่งชาติที่สวยที่สุดในอเมริกา คือบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าอุทยานแห่งชาติที่สวยที่สุดในอเมริกาคือเยลโลสโตน ผมก็ยอมรับเยลโลสโตนสวย แต่มันใหญ่เกินมันเที่ยวไม่ทั่ว
อืม
โยเซเมติเนี่ยมันกำลังดี บางคนบอกว่าอุทยานแห่งชาติที่สวยที่สุดในอเมริกานี่คือแกรนด์แคนยอน สำหรับผมผมว่าแกรนด์แคนยอนมัน มันแห้งแล้งไป
อืม
แต่ที่ผมชอบโยเซเมติเนี่ยหนึ่งเพราะมีต้นไม้เยอะมากสองมันมีภูเขาหินที่สวยงามพี่ตะเกิงเคยได้ยินเขาที่ชื่อว่าเอลแคปิตันไหม
อืม
เอลแคปิตันเนี่ยเป็นภูเขาที่นักปีนเขาเนี่ยชอบที่จะไต่เขาปีนเขาแล้วรูปทรงมันสวยงามมาก แล้วก็มีภูเขาที่ชื่อว่า Half Dome Half Dome ลักษณะก็จะเป็น Half Dome เลย แต่ภูเขาเหล่านั้นในโยเซเมติเนี่ยมันเป็นหินแกรนิตสีขาว
ครับ
ที่ผมว่ามันสวยตรงไหนครับ อันนี้เป็นความลับเลยถ้าคนไม่ใช่คนท้องถิ่นจะไม่ค่อยทราบเผอิญว่า ผมเรียนหนังสือที่นั่น ก็ก็จะทราบเหมือนคนท้องถิ่นว่า ด้วยความที่โยเซเมติเนี่ยเป็น ภูเขาซึ่งเป็นหินแกรนิตสีขาว เวลาไปเที่ยวที่ดีที่สุดเนี่ยแนะนำคุณผู้ชมต้องไปเที่ยวในคืนพระจันทร์เต็มดวง
อืม
เพราะคืนพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาที่โยเซเมติเนี่ย มันจะทำให้ภูเขาหินทั้งหลายแหล่ในโยเซเมติเนี่ย glow in the dark
อืม
คือ สะท้อนแสงขึ้นมา
เรืองรองสะท้อนแสง
กลายเป็นสีขาวสวยงามมากนะครับ
และมีหมาป่ามาหอนแล้วกลาย
ไม่มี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 
กลายร่างเป็น werewolf
แต่สิ่งที่น่ากลัวตอนกลางคืนที่โยเซมิติคือหมี
อ๋อ
เขาบอกว่าหมีโยเซมิติเนี่ยมันจะมีหมีอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ
<laughs>
ไม่มีหมามีหมี <laughs> นะครับ ที่นั่นเนี่ยก็แต่ว่ามันมันสวยจริงๆ อันนี้เป็นจุดที่สวยมาก
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็อยากจะเชิญชวนว่าถ้ามีโอกาสแล้วถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ Around the World พาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ อเมริกาเนี่ยผมจะพาไปเที่ยวที่นี่เลย เพราะว่า ผมไปเรียนที่ซานฟรานนอกจากซานฟรานขับรถไปโยเซมิติเนี่ยมันแค่ประมาณสามชั่วโมงกว่า ผมก็จะไปเที่ยวบ่อย แล้วผมก็จะไปจนรู้เลยว่าที่นี่มันสวยงามตรงไหนจุดไหนที่มันสวยจะพาไปชี้ให้ดูนะครับ จากโยเซมิติเสร็จอีกที่หนึ่งซึ่งเป็นเมืองหลวงเก่าสมัยที่ Spanish เข้าไปค้นพบอเมริกาเนี่ย
ครับ
คือเมืองมอนเทเรย์ เมืองมอนเทเรย์เป็นเมืองเก่าที่สวยงามมากนะครับ แล้วก็ มีบรรยากาศที่งดงาม แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่ได้ชื่อว่าดีอันดับต้นๆของโลกที่มอนเทเรย์อควาเรียมนะครับ แต่ว่ามอนเทเรย์เนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ชายทะเลมีบรรยากาศสวย แล้วมีถนนสายหนึ่งที่เกิดเรียกว่าเอ่อ Cannery Row Cannery Row เนี่ยเป็นถนนที่เหมือนถนนคนเดินแล้วก็มีร้านขายของจุกจิกจุกจิกอะไรต่ออะไรตรง จุดนั้นเนี่ย เป็นเมืองที่น่ารักไว้ผมจะพาพี่เจเกิงไปเที่ยวที่นั่น
Canary Row เนี่ยเหมือนชื่อนิยายนะ
ที่นี่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีนักเขียนชื่อดังนะเกิดที่มอนเทเรย์ชื่อ สไตเบกใช่ไหม
จอห์นสไตน์เบกไงก็เขียนเรื่อง Cannery Row ป่ะ
ก็เขาบ้านเขาอยู่ที่นี่แหละเขาเกิดที่มอนเทเรย์ไง
ก็ใช่ไงผมก็ดูว่ามันเป็นมันจะต้องจอห์นสไตน์เบกเออมันมีนิยายอยู่เรื่องหนึ่งแหละ
สไตเบก เออ ถ้าพี่เดินที่ Cannery Row พี่จะเจอ รูปปั้นของสไตเบกด้วย <laughs> เพราะว่าเขาเขาบ้านเกิดอยู่ที่นี่
ครับ
แล้วก็มีถนนสายที่ขึ้นชื่อว่า ทิวทัศน์สวยงามที่สุดในโลกที่เรียกว่า seventeen Mile Drive นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่คือ seventeen Mile Drive เนี่ยพี่ถ้าเกิดถ้าเข้าไปนั่งขับรถชมนะ มันจะมี ข้างทางเนี่ยมันจะมี <coughs> มี มีสนามกอล์ฟแล้วก็มีทะเลซึ่งสวยงามนะครับ เขาบอกว่าเป็นถนนสายที่สวยที่สุดในโลกแต่สำหรับผมเนี่ยเส้นทางไปมอนเทเรย์มันมีถนนสายที่ผมว่าสวยที่สุดในโลกก็คือ
ครับ
Highway วัน Highway วันเนี่ยที่เราเรียกว่า Great Pacific Highway เป็นถนนที่วิ่งค่ะวิ่ง
สวยที่สุดในโลกเนี่ย
เลียบรัฐแคลิฟอร์เนียเลยอยู่ริมทะเล
อเมริกาตอนเนี้ยหลายอันที่บอกว่าสวยที่สุดในโลกเนี่ย ต้องใส่ question ไว้ก่อนจนกว่าจะได้ไปทัวร์เมืองจีนให้หมด
<laughs> คือแต่ว่าไอ้คำว่าที่สุดในโลกเนี่ยมันขึ้นกับว่าโลกของใคร
โลกของใครนะฮะ
โลกของผมหรือโลกของคุณนะครับ ซึ่งมันต่างกัน
โลกตะวันตกหรือว่าโลกตะวันออก
นะครับ
เอาละครับวันนี้ก็หมดเวลา
วันนี้เราก็ใช้เวลาไปกับไอ้เจ้าโอไมครอนเนี่ยนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ อย่าให้ เรื่องราวต่างๆเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตของเราครับยังไงก็ตามเราต้องมีชีวิตอยู่ร่วมกับโควิดนะครับเราก็ต้องมีชีวิตที่สดใสกันต่อไปขอให้ทุกคุณผู้ชมทุกคนเนี่ยรักษาร่างกายแข็งแรงยกการ์ดให้สูงๆไว้ดูแลตัวเองอย่าให้ติดเชื้อโควิดเข้ามาให้ได้เราต้องอยู่กับมันนะครับตอนนี้โควิดก็เริ่มเรียนรู้ที่อยู่กับเราแล้วอาจจะเป็นการต่อรองยกสุดท้ายคือโควิดบอกว่ามันขอแพร่พันธุ์เร็วแต่ขอฤทธิ์ ขอแบบมีฤทธิ์อ่อนๆให้เราอยู่กับมนุษย์ให้มนุษย์อยู่กับเราให้ได้ไม่แน่โอไมครอนอาจจะเป็น
ปรัชญา
ทางออกระหว่างเรากับโควิดที่อยู่ด้วยกัน
ปรัชญาโควิดก็คือ if you can't beat them join them
<laughs> นะครับดูแลตัวเองนะครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ